เคน นี่เป็นหนึ่งในตัวละครใหม่หรือ NPC ของนายหรือเปล่าอะพอจะเกิดเป็นตัวละครใหม่ เราก็ต้องทำเพลงประกอบนั้นใหม่แล้วล่ะ
ไอ
ไม่ได้
อะไรนะ
หุบปาก Jax แต่ใช่ เขาพูดถูก
ก็กราบสวัสดีครับอยู่กับผมโอชิ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติของ Jax หนึ่งในตัวละครที่อยู่ใน The Amazing Little Circus แจ็คเป็นหนึ่งในตัวละครที่ติดอยู่ใน The Amazing Little Circus และเป็นคนที่มีอายุ 22 ปี สูง 188 เซน โอ้โห สูงน่าจะสูงที่สุดในเรื่องยกเว้น ถ้าไม่นับคอปโมอะนะ อ๋อ ลืมบอกหมอนี่เป็นเพศชายนะ และคนที่ให้เสียงพากย์ก็คือ
Michael Kovach.
เออ คนนี้แหละ ท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นนะครับว่าดวงตาของแจ็คไม่ใช่วงกลม แต่เป็นสี่เหลี่ยมดำๆ แล้วตาสีตาของแจ็คเป็นสีเหลือง แล้วก็ปาก โอ้โห แจ็คเขาน่าจะใช้คอเกตนะครับ เราจะมาพูดเรื่องของนิสัยของแจ็คนะครับ ผมจะบอกเลยว่าแจ็คอะนิสัยไม่ดี แถมเห็นแก่ตัวทำเพื่อที่เขาทำทุกอย่างเพื่อหาความตลกใส่ตัวเองนะครับ ไม่สนใครไม่แคร์ใคร เห็นแก่ตัวห่วงตัวเอง เป็นคนที่ไม่ดีเลยอ่ะ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ที่เขาเห็นคอปโมเป็นนามธรรม แล้วหนีไปคนเดียวทิ้งพอมนี่กับลากาธาอยู่กันสองคนแล้วหนีไป
โอ้ฉันหาเจ้านี่อยู่พอดีเลย ขอบคุณที่นายเก็บมันไว้นะคอฟฟี่ ฉันไปละ บ๊ายบาย
นั่นแหละครับ แม่งทิ้งเพื่อนแม่งเอ้ยเห็นแก่ตัวชิบหายเลย แล้วก็จะแม่งยังจะไปเหยียบหน้ากากแกงเกิลอีก โอ้โห โคตรเลว
หน้ากากของฉัน
แล้วเคน วันนี้เรามีการผจญภัยข้าง
ที่มันไปหาพวกคิงเกอร์เพื่อที่ไม่ได้ไปช่วยซูโบนะ ไปหลบคอปโม โอ้โหทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัว และเพื่อนฝูงของแจ็คก็ไม่ค่อยชอบแจ็คเท่าไหร่นะ เพราะมันกวนตีน อ๋อ เรายังไม่จบนะ มันไม่ได้ทำอะไรเลย และแม่งยังจะมากินข้าวอีก โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะแม่งยังจะมาอ้างว่าฉันก็หิวได้ไหม
รู้อะไรไหมฉันหิวมาก
แต่นายไม่ทำอะไรเลย
แล้วไงอ่ะ ฉันก็ยังหิวได้เหมือนกันปะ
ก็ไม่ใช่หรอก
นั่นแหละครับ ถึงมันจะเห็นแก่ตัว ถึงมันจะอยู่เฉยไม่ได้ ถึงมันจะกวนบาทานะ แต่ผมก็ยังชอบมันอยู่ เพราะในชีวิตจริงผมก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเคแล้วผมก็จะมาบอกนะครับว่าแจ็ครูปร่างเป็นยังไง แจ็คแม่ง stickman เว้ย แจ็ค stickman โอเค นี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมหามาได้นะตอนนี้นะครับ รอ EP 2 ตอนที่ 2 นะครับ ก็ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ก็ สวัสดีครับ